เปิดตัว vivo Y300 5G มาพร้อมกับชิป Dimensity 6300 แบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์ลำโพงใหม่ 3 ทิศทางครับ มาแล้วครับสเปค vivo Y300 5G หน้าจอให้มาเป็น OLED 6.77 นิ้วเลย ความสว่างอยู่ที่ 1,300 nit อัตรา refresh 120 Hz ครับตัวนี้ มาพร้อมกล้องหลัง 2 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.8 เลนส์เสริม 2 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้สามารถซูมดิจิทัลได้ 10 เท่า กล้องหน้าให้มา 8 ล้านพิกเซล ลำโพงสตูดิโอ 3 ทิศทางเลย ปรับเสียงเนี่ยความดังสูงสุดได้ 600% เลยครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 44 วัตต์เลย และสามารถชาร์จแบบมีสายย้อนกลับได้ด้วยนะ ตัวนี้รองรับ 5G Wi-Fi แล้วก็บลูทูธ 5.4 เซ็นเซอร์สแกนลายมือแบบ Optical บนหน้าจอเลยครับ ทนน้ำทนฝุ่น IP64 จะมีสีให้เลือก 3 สีนะครับ มีสีเขียว สีขาว แล้วก็สีดำ ความจุเนี่ยเริ่มต้นแรม 8 ROM 128 เนี่ย ราคาอยู่ประมาณ 6,500 บาท แต่ถ้าตัวท็อปเลยแรม 12 ROM 512 เนี่ยจะอยู่ที่ 9,350 บาทครับ ถ้าเข้ามาประเทศไทยผมคิดว่าน่าจะบวกขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ